สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง Vibing Channel นั่นเอง ตอนนี้เราก็อยู่กับเกมอะไรไม่รู้ลองไปอ่านตรงชื่อคลิปดูนะครับผม เกมนี้เป็นเกมอินดี้น่ารักน่ารักนะผม สายน่ารักนี่คงจะชอบนะผม ตอนนี้ พูดเชี่ย ช่างมาเถอะ เราก็เริ่มเกมกันเถอะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีบ้านหลังหนึ่ง
ว้าว ไม่ล่ะ
ที่มีลิงนั้นอาศัยอยู่ แต่เขายืนสองขาได้แล้ว ตอนนี้เขาหิวข้าวแล้ว เราต้อง ไปหาอาหาร เฮ้ย เราเจอหมีนะครับ เราต้องย่องนะครับ เราห้ามวิ่งเราห้ามวิ่ง เฮ้ย สุนัขจิ้งจอก เฮ้ย แรคคูน บัดดี้ เราจะมาเป็นคู่หูกันไหม ฮะ เฮ้ เฮ้ นี่นายมาทำอะไรตรงนี้เหรอเจ้าหนู เฮ้ นายอะห้ามเข้ามาในเขตนี้นะ นี่มันเขตของคนที่เขามาพักแคมป์แถวนี้อ่ะ
อะไรไม่รู้อะไรไม่รู้ไม่ฟังไม่ฟัง
อ๋อ เราจะมาทำการแอบหยิบของกันนะผม โอ้โห อ๋อ หยิบใส่ โอ้โห นี่มันลิงขโมย เฮ้ย ตรงนี้มี อ๋อ เรามานั่งกินอาหารกันเถอะ เราได้อะไรมาบ้างอ่ะ เราได้ไส้กรอกมา2ชิ้นกับซอสมะเขือเทศครับ เราต้องเอาซอส ฮะ
เอาโอนี่โอนี่
อิ่มเรียบร้อย ถึงเวลา เรากลับบ้านกันเถอะ ในบ้านเรามีอะไรบ้างเรามีแค่นอน ใช่ นอนครับผม